ส่งมอบความสุขในช่วงแรกครับกับหัวหน้าผู้นำทีมงานฝ่ายชายครับธนาน้อยแสนฤาชาครับ ฝากเป็นเสียงสำเนียงลอยมา จากใจหมอลำบานป่าแด่ศรัทธา มีแฟนแดนไทยที่ยังอุ้มชู สนับสนุนพระคุณล้นใจ เมตตาหมอลำน้องใหม่ ไม่พักใสให้ไกลทางเดิน ตะเกียกตะกายสู่ไม้ สายทางบันเทิงให้ความสนุกรื่นเริงหวานเมืองพร้อมสู้ผชิญเสียงเชียร์ของแฟนดูดให้แสงและแรงผลักเดินยาวไกลแค่ไหนหันเดินจะสู้ทนเพลินให้เห็นเส้นชัย วอนแฟนชาศรัทธาทั่วถิ่น เสียงลำเสียงเพลงได้ยินศิลปินนักร้องน้องใหม่ งานบวชงานบุญแฟนเรียกหาผมมารับใช้ ดังเป็นน้ำเย็นแก้วใหญ่ช่วยจุบใจหมอลำธนา ฝากเป็นเสียงสำเนียงเพลงลำ ได้ฟังแฟนจงชื่นช่ำสนุกสุขลำพร้อมมวลศรัทธา รักไปเชียร์ไป อย่าปล่อยลงในดงมายา จากใจหมอธรรมันป่าที่ชื่อธนา แวว มาวอน แฟน สวัสดีครับกราบสวัสดีพี่น้องศรัทธาวัดเขาไกรลาศพี่น้องเขาดินพี่น้องหนองแซงสระบุรีทุกทุกท่านนะครับ หางเครื่องมาแต่ใส่เนาะมาผู้ดีมาฟ้อนงามแท้เนาะสุดชมพู่เนี่ย วอนแฟนจ้าศรัทธาทั่วถิ่นเสียงลำเสียงเพลงได้ยินศิลปินนักร้องน้องมาไทย งานบวชงานบุญแฟนเรียกหาผมมารับใช้ ดังเป็นน้ำเย็นแก้วใหญ่ช่วยชุบใจหมอลำธนา ฝากเป็นเสียงสำเนียงเพลงลำได้ฟังแฟนจงชื่นช่ำสนุกสุขลำพร้อมมวลศรัทธา รับไปเชียร์ไป อย่าปล่อยลงในดงมายา จากใจหมอลำบ้านป่าที่ชื่อธนาแววมาวอนแฟนจากใจหมอลำบ้านป่าที่ชื่อธนา แววมาวอนแฟน ให้พี่น้องมีความสุขน้ำกันทุกทุกท่านนะครับเห็นหมุนแล้วมาฟังหมอลำก่อนประยุกต์น้ำกันนะ สวดสวดต้อนรับเอาลูกเอาเต้านะครับกราบขอบพระคุณครับขอบคุณเสียงปรบมือขอบคุณรอยยิ้มจากพี่จากน้องขอบคุณการต้อนรับเป็นอย่างดีอันแสนอบอุ่นขอบคุณหางเครื่องเราด้วยนะครับขอบคุณหลายๆเด้อหางเครื่องฟังอีสานออกบ่นอ เอามีคนอีสานบ่ขอเสียงคนอีสานหน่อย ขอเสียงสาวสระบุรีหน่อย เอาคือผู้เก่าคือเก่าอยู่ สระบุรีกับเอาอีสานได้ฟังออกคือกันละเนาะแม่เนาะจะเป็นภาคกลางภาคอีสานกับเป็นพี่น้องกันคือเก่าช่วงนี้หักแพ่งกันไว้ดีกว่าสร้างกันไปพุ่นกินปลามาพี่กินเข่าน้ำกันครับกราบขอบพระคุณหลายๆนะครับคณะกรรมการของเราพร้อมด้วยพระอาจารย์นะครับพระอาจารย์บัญชาของเราคณะกรรมการทุกๆท่านพร้อมด้วยคุณพ่อคุณแม่พี่น้องเขาไกลลาดพี่น้องเขาดินหนองแซงของเฮาทุกท่านนะครับวันนี้ธนาบริมาผู้เดียวครับข้องโคมากับนางเอกสาวหัวหน้าผู้นำทีมงานอีกท่านหนึ่งขอเสียงปรบมือต้อนรับหมอลำกาญจนาลมบนครับ